บริษัท บิวตี้คูซีนแลบ จำกัด บิวตี้คูซีนแลบ โรงงานผลิตเครื่องสำอางที่รวบรวมผู้เชี่ยวชาญและนักวิจัย จึงมีความเข้าใจถึงกระบวนการการผลิตที่ถ่องแท้ พร้อมแก้ปัญหาและตอบโจทย์ต่างๆในด้านเครื่องสำอางและเวชสำอาง ประสบการณ์กว่า แปด ปี งบลงทุนเริ่มต้นเพียง ห้าร้อย ชิ้น หรือ ห้าหมื่น บาทเท่านั้น จุดเด่นของโรงงาน หนึ่ง เป็นโรงงานผลิตเครื่องสำอางที่มีคุณภาพสูงตามมาตรฐานสากลภายใต้ราคาที่เหมาะสม มีโรงงานผลิตและห้องแลบวิจัยผลิตภัณฑ์ของตนเอง โดยมีการกำหนดมาตรฐานของเครื่องจักรที่นำมาใช้อย่างเข้มงวด เพื่อให้สามารถควบคุมมาตรฐานการผลิตให้ได้ตามเป้าหมายในทุกขั้นตอน สอง โรงงานผลิตมีความยืดหยุ่นในการผลิตด้วยเครื่องจักรหลายขนาด ทำให้รองรับลูกค้าที่สั่งจำนวนน้อยตั้งแต่ หนึ่ง กิโลกรัม ขึ้นไปจนกระทั่งถึงออเดอร์ขนาดใหญ่หลากหลายพันกิโลกรัมได้ สาม ผลิตภัณฑ์จาก บิวตี้คูซีนแลบ มีความหลากหลายให้เลือกมากมาย ครอบคลุมตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทำให้ลูกค้าสามารถเลือกผลิตภัณฑ์ที่ตอบสนองความต้องการได้อย่างตรงจุด สี่ มีบริการครบวงจรแบบ One Stop Service ช่วยเหลือวางแผนให้กับลูกค้าตั้งแต่เริ่มสร้างออกแบบผลิตภัณฑ์ จนถึงการจำหน่ายทำให้ลูกค้าประหยัดค่าใช้จ่าย ไม่ต้องจ่ายเงินซ้ำซ้อนสิ้นเปลือง ห้า การออกแบบและการวิจัยผลิตภัณฑ์ทั้งหมดจัดทำภายใต้การควบคุมดูแล โดยนักวิทยาศาสตร์ นักเคมีที่ชำนาญมีประสบการณ์ด้านเวชสำอางเครื่องสำอางโดยเฉพาะ หก ผลิตภัณฑ์ทุกตัวที่ออกจากทาง บิวตี้คูซีนแลบ จะไม่มีการใช้สารเคมีต้องห้าม หรือผิดกฎหมายโดยเด็ดขาด เพื่อให้ทางผู้ใช้ผลิตภัณฑ์จาก บิวตี้คูซีนแลบ มีความปลอดภัยสูงสุด บริการของ บิวตี้คูซีนแลบ หนึ่ง เป็นที่ปรึกษาด้านการวางแผนผลิตภัณฑ์ สอง วิจัยและพัฒนาสินค้าให้มีความแปลกใหม่ สาม การกำหนด character ของแบรนด์ สี่ การออกแบบผลิตภัณฑ์ ห้า การวางแผนต้นทุนผลิตภัณฑ์ หก วางแผนการเลือกกลุ่มลูกค้าเป้าหมาย เจ็ด พร้อมการยื่นขอทะเบียนเลขจดผลิตภัณฑ์ รวมไปถึงการให้คำปรึกษาวางแผนด้านการตลาดเพื่อเพิ่มช่องทางการจัดจำหน่ายสินค้าใหม่ๆ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมบริษัท บิวตี้คูซีนแลบ จำกัดโทร ศูนย์ สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สอง เก้า สอง สอง และ ศูนย์ เก้า แปด สอง แปด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สาม หนึ่ง ไลน์ ไอ ดี แอท บี ซี แอล ดอท แล็บ เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท บิวตี้คูซีนแลบ ดอท คอม เฟซบุ๊ก บิวตี้คูซีนแลบ